ตั้งศูนย์ด้วยแล้วกัน
ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ
มันออก 20
ครับมื้อนี้มาตามเลขลาวพัฒนาของพ่อวิชัยนะครับเนาะ
20 บนนี่ต่ำเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ครับ
FC ทุกผู้ทุกคนครับผม
ครับพ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับผม
ครับผมครับผม
แน่ๆก็เรื่องเลขเล่า
เอาแน่ๆเอาแน่ๆ
เอาแน่ๆ
เฮ้ย
เออ
จะพาพี่น้องมาตามครับผมตัวเลขแนวทางครับของพ่อวิชัยล้านแตกครับพี่น้องลาวพัฒนามาขึ้นพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกัน
เล่า
ใช่ล่ะ
รูปพี่น้อง
หลักฐานหลักฐาน
ครับหลักฐาน
เห็นแล้วล่ะ
มันเป็น
รูปพี่น้อง ครับ
20ติ
ครับ 2 0
ล่
20
2 0 ล่าง
างออก 20
โอ้ล่าง
ครับ
ตัวเจ้าถือกันแล้ว
ล่าง 20 บน
ล่างอ๋อล่าง
<laughs> ถือก
07
ยกกับเริ่ม
บนบ่แม่นมัน
ครับ
ตอนนี้มันออก
โอ้ยพี่น้องเบิ่งดู
7มันอ
สายวิ่งสายหลุด
บน 07
อก 07ดิเนาะ
นี่
เออ 07 บน 07
ได้ห้าเลยล่ะครับสายวิ่งสายหลุด
บนศูนย์
ครับจริงๆนี่สิวิ่งสิหลุดก็ได้ได้พี่น้องเมื่อคืนนี่ครับผมครับ ครับคันถามมาสนับสนุนครับเลขวิ่งนี่ถ้ามีตัวเดียวนี่วิ่งไปก่อน
ได้ทั้งบนทั้งล่างนี่วิ่งศูนย์
แม่นครับได้วิ่งไปก่อนเลย การวิ่งนี่มันไปหลักร้อยมันก็ยังได้เด้ครับแต่การหลุดจะบ่ได้ครับเป็นไปได้ก็วิ่งไว้เด้อพี่น้องปลอดภัย ครับเป็นพี่น้องนะครับเนาะ
เอาลักลูดกับลักสิบก็ได้ให้กันต่อ
โอ้ย ไปนั่งเฮี้ยงกันนี่ใกล้เคียงอยู่นี่
ได้ทั้งบนทั้งล่างนะ
ก็ได้ทั้งหมดทั้งรางตัววิ่งศูนย์ตัวเดียวนึง
แม่นครับได้แต่หมายถึงว่า ในมุมมองของผมอยากให้พี่น้องเพิ่นวิ่งเอาดีกว่าจังซี่นะครับเพราะว่า
แม่นอยู่
ครับบางครั้งก็
ทั้งวิ่งทั้งหลุดน่ะ
ครับได้เยอะกว่า เบิ่งกันเลยพี่น้องแล้วจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆ ครับเบิ่ง
ครับบ่ฮู้จัง
โอ้ใหญ่สุดละบาดนี้
ไม่จัง
บ่กลับ
ตามใจพ่อเลยครับ
บ่ครับ
ครับ
ให้ FC เพิ่นกลับออก
พ่อฟันเลยครับเพราะว่า
เห็นบ่เข้าตรงๆ
ครับเพราะว่าพ่อ ให้มาตัวใดล่ะ
มันก็มีแต่ 80ตัวเดียวไง
ฮะ
8008นี่มันเท่านี้
โอ้ยคือมีหน่อยแต่ให้จักสองตัวซะ
<laughs> เอากระตุกเก่า
มันเป็นจะสั่งแต่วันนี้
ไปกลับ
ตัวเก่าบ่ตัวเก่าแล้ว มันก็มีเท่านี้เนาะบ่ซื้อตัวเก็ดหานำ
พ อให้สองตัวกลับเอาวะนี่พี่น้อง
เอางวดก่อนเจ้าเบียงแบบไหนพ่อ งวดก่อนเจ้าเบียงแบบไหนมันคือเขา
ก็เบี้ยเงินคือเก่าเฮาอีกแล้ว
เจ้าเบียงแบบเก่าจับแบบเก่าบ่นี่
โอ้หมายถึงเลขบนเลขบนอันนี้เลขบนเฉพาะเลขบนครับ
จับแบบเก่าตัว
บ่
บ่ได้อันนี้ล่างนี่รอลิงนี่นี่
ครับ เอ้โหล่างเตี๋ย
ล่างบนนั่น
เออ
ว
ละ
วานออ่าง
อืม
<laughs>
ก็เสียว่าซั่นติ ตัวนี้มันเข้า08นี่
ครับ
ตัวนี้มันเข้า80นี่
ครับ
นะ
หันออกจากหัน ก็จับใส่เจ็ดหันซัว
ครับ ครับ
หันว่าเจ็ดห้าเจ็ดสี่จังซี่มันสิเข้าให้เฮาบ่ล่ะตัวนี้
เจ็ดนี่
ไอ้ตัวเจ็ดนั่นแหม
ครับ
เอาจะเอาอีกตัวแหลม
เอาอีกจักคู่ก็ได้บ่
บนล่างบนล่างอย่างละสองคู่ซะ
เออ ยังละสองคู่
อืม
หน่อยก็ดิ
นี่เราว่านี่มันก็หน่วยเด้
อืม
จะหน่วยยังไงเด้อสิเนาะ เอาเก็ดสี่เนาะกับเก็ดหาเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวเก็ดหาเขาดิ
อืม
ตัวเก็ดสี่ตัวร่องเนาะ
ครับ
โอ้ยเบิ่งยากแล้วเนาะเลขหานี่
เลขห้า
เว้ยมันต่อกันนี่หรอเว้ย
เอาเดี๋ยวเขียนให้ครับพี่น้อง FC
เดี๋ยวเขียนไหม
ครับเดี๋ยวบ่าวแหลมจะเขียนให้ชัดๆครับ ตัวเด่นเด้อพี่น้องเฮ็ดจังซั่นนี่ปากกาแดงนี่
ตัวเด่นดิ
ตัวเด่น
ขีดให้แน่ฝีมือ
บานนี่หันสมมติว่ามันออก หามันออกเก็ดมันสิเก็ดตัวนี้ดิเก็ดหา
ครับ ครับ
อืม
ตัวนี้ก็เก็ดหาสินะ
โอ
อืม
้
เดี๋ยวเด้อ
ครับ
เลขชุดนี้บ่ได้กลับดิ
ครับ
บ่ได้กลับ หันมันออก08มันก็เป็น 08ตัว80นี่มันสิออกบนก็สิออกพี่ละ
ครับ
ตัว80สินะ
ครับ
มันไม่เรียก4ตัว ซื้อเท่านั้น้
โอ ครับ
ซื้อบนซื้อล่างไว้บ่รู้ดอก ซื้อไปตัวละ3 บาทก็ได้
เอาวิ่งวิ่งพ่อวิ่ง
ตัวนี้ก็วิ่ง 0ตัวนี้ก็วิ่ง7
โอ้เลขวิ่ง ครับ
โอ้วิ่งศูนย์ก็วิ่งเจ็ด
พี่น้อง เลขวิ่ง
วิ่ง0นี่ก็
ครับ พี่น้องอย่าลืมว่าเลขวิ่งของพ่อวิชัยนี่ <laughs> แน่นเป็นแน่นเด้อพี่น้องครับผมครับถ้าติดตามมานี่
บ่ได้เลขวิ่งพอบ่เคยหลุดเด้อ
ครับบ่หลุดจักเทื่อครับ
ตั้งแต่ตามมานี่
ครับวันนี้ในมุมมองเนาะครับมัก7พุ่นละว่าครับ0 กับมักเพราะว่า0หลาย
มันสิเด็ด เก็บ
ศูนย์
งวดนี้
โอ้เขียนให้ใหม่นะเขียนวันที่เขียนชื่อให้นะ
เดี๋ยวเขียนให้
เอาลายมือพ่อนี่ล่ะ
ครับเพราะมันยังแนวเดี๋ยวบ่าวแหลมเขียนให้
บ่ เขียนไหมเขียนไหม
เขียนเอารถเขียนเอารถ
ครับแป๊บเดียวพี่น้อง ครับผม
บ่อันนี้บ่เอาใหม่ดิอันนี้เขียวลายมือพ่อนี่ล่ะ
โอ้ครับ
แต่ว่าเขียนชื่อให้นำแน่
โอ้
อย่าไปเขียนให้เขาเห็นเขาจะ ชื่อน้ำลายพวด
โอ
บ่เป็นหยังเล้
หาบ่ถือ
เอาอีกแล้ว
ขลาวบ่ต้องห่วง
หาบ่ถือ
บ่ถือจังใดมันบ่ อันเขียวซ้ำใดอีกนี่หั่นน่ะเลข
วันที่เท่าไหร่กันล่ะ
ผู้ใหญ่ว่ามาแรงกันนะ
นี่
เมื่อ
ได้
3020
23หรือ20เท่าไหร่24 20เท่าไหร่
23
วันจันทร์ที่23บ่
20จันทร์23แม่นบ่วะ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
นี่คือหลักฐานของเก่านี่3020นี่
สีกันละเขียนไว้จังซื้อกันเฮา
ซื้อคือกัน
ฟาดแม่นตัวละ50 บาทเลย
โอ้ เมื่อคืนนี่คือเอาหน่อยแต่สั่น
โอ้เมื่อคืนนี่ว่าจะตัว50 บาทนั่นละ เขียนแล้ว อยู่หน้า
อัน ผมน่ะบ่ได้ซื้อเลขเจ้าของผมก็เลยมาเฮ็ดเลขซื้อตอนเช้า ก็เลยได้มาจบเจียเขา <laughs> ตรงๆเลย
สี่2,000
แม่น
ไม่ได้เรากูตัวงั้น
เออ
เอาอ่านรถ นี่เขียนเอาไม้บ่
เอ้าสิเขียนเอาไหมมาซะบ่เป็นหยัง
เขียนเอาไม้รถเอาลายมือพอแล้วนะ
ครับ
เอาทุ่มหนึ่งชิ้น
บ่เป็นหยัง
โอ้ยบ่ถิ่มดิสิอ่านอยู่รู้จัก
เอารถเราจะเอาไว้ เดี๋ยวผมเอาของผม
เอาเลขเล่าเขียนเลขเล่าเนี่ยมันจะผลกันดิ
โอ้ครับเดี๋ยวลืมตัว
บ่ได้เขียนลาวบ่
มาลืมเดี๋ยวผมเขียนให้
บ่เลี้ยว
เอาสีแดงได้บัดนี้
ครับได้ขีดให้อยู่บ่
เอา สีแดง
สิขีดเส้นให้อยู่ มีเบิดซุแนวอยู่
อยู่เนี่ย ลาวพัฒนาสิ
ครับ
บ่เฮ็ดหยังหรอกเฮาเฮ็ดเวียกกับเมียเฮ็ดเลขบ่มีเลย
เออเห็นเลข
เดี๋ยว คันเฮ็ดเวียกเมียมันบ่พ่อ
เมีย เฮ็ดเลขนี่
แต่เฮ็ดเลขนี่บ่เมียมันบ่
บ่เฮ็ดว่าถ้าออกมาเฮ็ดแล้วดิ
คำนวณเบิดมือก็ได้ติคำนวณในห้องเนาะบรรลุน
ซุมนี่ว่า
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อคันเฮ็ดเวียก
เอาเลขเล่าเลขเล่าซั่นผู้นึงเฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดแล้วไป
เออ
มันนี่เรียกเลขเล่ามันซั่นดอก เพิ่นนึงว่าเฮ็ดแล้วไป
คัน
พอวิ่งล่างโอ้วิ่ง
โอ้ย
0กับ7เนาะ
วิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ด
โอ้ยเลขวิ่งคันได้เขียนอยู่
ลืมเขียนให้
เอา0 กับ7น่ะ
วิ่งเจ็ดกับศูนย์
เลขวิ่งวิ่งเจ็ด
ครับได้เขียนให้
เจ็ดกับศูนย์
0กับ7 7กับ0
โอ้พ่อว่าคันเฮ็ดเวียกมันเมียคำนวณเลขนี่บ่เมียแต่บ่ปวดสมองบ่พ่อ
บ่ ตั้งแต่จานสีอยู่วันนะปูกับตะสร้างไปนี่ห้วยว่าต้องออกมาได้ใจกูว่ากูว่าสร้างไป มาหลวงตั้งขึ้นดอกปีนี้เฮ็ดจังได๋ก็สิ
ผมขึ้นมาสองมือแล้ว
โอ้เฮ็ดจังไดก็ถูกสิ
ลงเลขเข้าว่าเข้า
ปัดคือมั่นใจคักแต่พ่อ
ซื้ออะไรก็ถือไหมอันดวงเขาดีไหม
ตลอดเลยบ่หลุดจักเที่ย
ซื้ออะไรนี่ก็ถือ
ครับ
ฟังแต่ว่าซื้อเลข30ตัวเดียวนี่ซื้อ30,000นั่นไม่ยอมออกมา30ตัวเดียวก็รอด
ปาด
นี่ยอมจังว่าโอ้ ซื้อตัวอื่นข่อยก็ปากก็ซื้อตัวเดียวก็รอดเนาะ
กลับก็บ่กลับติ
ซื้อ
วันจันทร์ที่23
กับหลวงพ่อแดงนี่ห้วย แล้วท่านเล่า สิมีเงินซื้อรถซื้อเรือเนาะ เราบ่มีเท่หน่อยดิ
ไปไงตายไปแล้วมาบอกเราเองเนาะ
บ่
มีที่ดีป่ะ
มิดคักเนาะ
หลวงพ่อ
ผมยังไปนอนครัวคัก
ตายคักตายแน่หลวงพ่อแดงมัน
แต่ว่าเป็นหยังให้คนมักเลขเป็นหยังคือบ่เห็นว่าไป
พอเด่น80บ่พ่อ80ตัวตรงกับ7หารบ่
แม่น
เออกับ75 80กับ75บ่บุญกำลังล่ะ
บอกบนบอกล่างไว้
ซื้อ ซื้อแม่น
ของปากกาเจ้าบ่
ครับ
บ่เลี้ยวมันปากกาเขียน
บ่อยู่ดีบ่
ต้องเอายาก็เสียอยู่เสียต้องมาไฟพร้อม โทรศัพท์ด้วยกันได้บ่กล้าใส่ถุงนี่เลยมันเสีย วันนึงเนี่ยนำไปหุ่นหนทาง ที่มันของรออยู่
คุยกับพ่อไว้นำไปนำ FC ไง
นี่มันหลุดออกมาสิ
เวลาก็
นี่ล่างตัวนี้ ล่าง
เตรียมค่ายเขียนหนังสืออยู่ ไทยตะพ่อ
เจ้าซื้ออันเลขสองมันเป็นเลขรางเด้อส่วนมากมันละ
บนล่างวิ่งรูด
ซื้อเลขสองใส่มันเป็นราง
เนาะ
บนล่างวิ่งรูด
บนนั่นมันเป็นสี่
0กับ7
ล่างวิ่งศูนย์
ครับ
0กับ7เฮาเด่น0 นะพ่อเนาะ
เอาปัน เด่นซ้ำกัน
เด่นซ้ำกัน
เด่นสำคัญยังไงเอ้า
ก็
ให้บนล่างศูนย์กับเจ็ดบ่บ่ได้แยกบ่
เด่น ก็บนล่างรวด
ผม ว่าบนล่างนี่
เก่าบนล่างเลยเนาะ
บนล่าง บนล่างนั่นค่อยชัวร์
โอ้บนล่าง
75ไหม
ๆ75กับ80 74ตัวรอง08กับตัวกันเนาะ
ผู้เฮ็ดเป็นบนล่าง
เป็นบนล่าง
แต่ว่าให้นักตัว
ก็เขียนผิดซะแล้วซั่น
80กับตัว75
หนัก80กับ 75
ซุ่มนั่นซื้อวัด3 บาทก็กันไว้
นะครับ พอเราให้
มันคือไปตีมวยซะมันคือถือหลายแม่มัน
ต่องวด เอาแคปหน้าจอได้ครับเด
นอกไป้ได้ละ 350,000
อมักกระจัดขัดกระผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ
บ่ เบิ่งว่ามันเฒ่านะ
พอว่าคันเขาก็คือเขาตรงๆนะครับ
ประสาทเสียยืนโซโลเซเลหั่น
แต่ว่าเฮาก็กลับตัวไว้เนาะ FC เนาะครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้ม
ตีบ่ว่ายกแม่นอกเขาปรับได้ 350,000 ฟาดโธ่
ครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม
เบิ่งมวยก็ขึ้น 4ทุ่มบ่
ครับพ่อแต้มขอให้สุขๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ
มื้อเว้นก็ตีดิเที่ยงมันก็เช้าพอดี
ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พอกันในคลิปหน้า
นี่มัน
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผ
อัน เลขไทยพอบ่จอเลขลาว
ม